หัวอกของพี่น้องประชาชนทั้ง สิบเก้า จังหวัด เราเข้าใจดีว่าพี่น้องประชาชนทุกข์ร้อนยังไงเดือดร้อนยังไง วันนี้ปลาหมอคางดำมันอยู่ในทุกบ่อ มันอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของพี่น้องประชาชน แต่มันเอาไปซื้อข้าวปลาอาหารไม่ได้ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญ วันนี้ผมในนามตัวแทนของพรรคฝ่ายค้าน ตัวแทนของสสฝ่ายค้าน รับปากจากวันนี้ไปไม่นิ่งนอนใจ ที่ผ่านมาเราทำสุดกำลังความสามารถในฝ่ายนิติบัญญัติพึงกระทำได้ ไม่ว่าจะตั้งกระทู้ ไม่ว่าจะยื่นยติ ไม่ว่าจะอภิปรายในสภา แต่นายกรัฐมนตรีเขาไม่ฟัง เขาไม่สนใจ เขาไม่ตอบ ไม่แม้กระทั่งจะรับรายงานของคณะกรรมาธิการไปพิจารณา เรายอมไม่ได้ และเราจะไม่ยอมนับจากวันนี้อีกต่อไป ทุกกระบวนการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะทำได้ เราทำทุกทาง เราทำทุกวินาที และเราจะต่อสู้เคียงข้างพี่น้องประชาชนทุกวินาทีต่อจากนี้ นายกไม่มาไม่เป็นไร กลับไปปรึกษาพ่อก่อน กลับไปถามพ่อคุณก่อน พวกเราไม่มีจะกิน พ่อเราก็ไม่มีตังค์จะให้ไปโรงเรียน แต่คุณนายกรัฐมนตรีแพทองธารยังจะกลับไปปรึกษาพ่อก่อนได้ เดี๋ยวจัดให้ไปถามให้เรียบร้อย แล้วมาตอบในสภาผู้แทนราษฎร เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ผมยอมไม่ได้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน วันนี้แทนที่จะส่งคนมารับหนังสือ ส่งตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาถือโล่ ถือกระบอง เอารถขยายเสียง ที่มันดังกว่าคันนี้มาด่าเรา มาว่าเรา มาบอกข้อกฎหมาย มาบอกว่าผิดกฎหมายตรงนั้น มาบอกว่าทำความสะอาดไม่สะอาดตรงนี้ แล้วทีนายทุน มันกัดกินอนาคตและทรัพย์สินเราไป มึงไม่จัดการกับมันเหรอ นี่คือสิ่งที่เราต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อสักครู่ ผมได้รับการประสานจากพี่น้อง บอกว่าสส เอายังไงกันต่อดี เราหมดหนทางแล้ว บนถนนก็มาแล้ว หน้าทำเนียบก็มาแล้ว ในสภาก็บุกไปแล้ว จะเอายังไงต่อดี ผมบอกพี่น้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ถ้าเรามัดมือชก ให้นายกมารับวันนี้เขาทำไม่ได้ นายกรัฐมนตรีเขาทำเป็นกระบวนการ เขาขอไปปรึกษาคุณพ่อก่อน ได้ไหม พี่น้องเราใจดี เรามีน้ำใจเจ๊งไม่เจ๊ง เจ๊งไม่เจ๊ง ให้เขาไปปรึกษาพ่อก่อนได้ไหมจ๊ะ ให้เขาไปปรึกษาพ่อเขาก่อนได้ไหมจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรากลับก่อนเรากลับบ้านเดี๋ยวผมรับเอาความทุกข์ร้อนพี่น้องเองผมรับเอาความเจ็บปวดพี่น้องเองแล้วเดี๋ยวจะไปตั้งคำถามกลางสภาว่าจะเอากันยังไงโอเคไหมพี่น้อง โอเคไหมพี่น้อง โอเคถ้างั้นฝ่ายค้านรับไปดำเนินการฝากติดตามด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับก็ ในนามประชาชนนะครับก็ ก็ขอบคุณนะครับผู้นำฝ่ายค้าน นะครับวันนี้ ชัยชนะเราจะมีได้นะครับ ผมก็ยังเชื่อว่าพลังของพี่น้องประชาชน ในส่วนสสฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ไปแต่แรง ขับเคลื่อนที่จะถึงเป้าหมายเร็วผมเชื่อว่าพี่น้องที่ได้รับผลกระทบครับอันนี้ก็ระวังรถนะครับก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอยุติเรื่องเสียงเพียงเท่านี้ แล้วพี่น้องต้องร่วมประชุมกันการต่อสู้เนี่ยยังอีกยาวนาน นะครับก็ ก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ขอพี่น้องเข้มแข็ง และผมเชื่อว่าการต่อสู้ปลาหมอคางดำเป็นโครงการนายทุนขนาดใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายผมต่อสู้โรงไฟฟ้าหินกรูดบ่อนอกเนี่ย ยี่สิบห้าปี กว่าเราจะบอกสังคมได้ว่าพื้นที่บ้านกรูดไม่เหมาะสมสร้างโรงไฟฟ้าและก็ไฟฟ้ามีเหลือเฟือ นะครับอันนี้ก็ยืนยันกับพี่น้องนะครับวันนั้นพี่น้องต้องต่อสู้ไปเมื่อมีผู้นำฝ่ายค้านช่วยก็เป็นอีกแรงหนึ่งแต่ชัยชนะขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของพี่น้องได้เหตุและผล
ก็รับที่รับหนังสือตรงนี้ก็เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเป็นฟิวเจอร์บอร์ดที่เป็นข้อความเรียกร้องนะครับ
นะครับก็ขอยุติการใช้เสียงเพียงเท่านี้ นะครับขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอกสารที่เอาไปให้อ่ะผมทางกายจะเอาไปใช้ ใช้แบบเต็มเต็มเลย ไม่ต้องไปแปลงเลยถือว่าได้รับจากประชาชนแล้วใช้เลย มีแน่นอนได้เห็นแน่นอน
นะครับน้องสองบอกว่าไปหน้า ยู เอ็น นะครับรถจอดอยู่นู่นนะครับ รถจอดอยู่หน้า ยู เอ็น นะครับพี่น้องก็แยกย้ายไปที่หน้าตึก ยู เอ็น ก็ไปกันให้ดีนะครับ ก็ต้องใช้การจัดอะไรจอดดูให้ดีนะครับรถเยอะนะครับเราจะไปกันยังไง
ไม่เคยได้เจอกันในวาระโอกาส
ครับพี่น้อง วันนี้เองก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะ
โอ้ยเจอ เจอสสมือดีเราสบายเลย นะมือดีเลย
เอารถเสียง
ตายแน่นอน
เอาบำเพ็ญข้ามถนนนะครับข้ามถนน
มาด้อยค่าเรา ไปลงแข่งลงคลองอ่ะ
การแจ้งมาว่าจะมีการอภิปรายในวันที่ยี่สิบสี่นี้ นะครับ
ก็ติดตามในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนาะเราคาดว่าในเรื่องของปลาหมอคางดำนี่ก็ จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ก็คงมีหลาย ๆ เรื่องที่พี่น้องคง อยู่มีอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าสส วิโรจน์นะครับสสวิโรจน์ก็ให้การบ้าน ได้มีการโพสต์ในเพจเฟซบุ๊กกันแล้วนะครับว่า จะอภิปรายในเรื่องอะไรบ้างเนาะ อาจจะไม่ได้บอกตรงๆนะครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่พวกเรา